แปดราชันจากเรื่องโทริโกะเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ร้ายที่ทรงพลังที่สุดในโลกกรูเม่เลยก็ว่าได้ครับ พวกเขาเนี่ยเป็นผู้ปกครองอารีทั้งแปดในโลกกรูเม่แม้ว่าจะขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ร้าย แต่จริงๆเนี่ยพวกเขาเหล่านี้เนี่ยกลับมีสติปัญญาเทียบเท่า หรืออาจจะมากกว่ามนุษย์เลยก็ว่าได้ครับ พวกเขามีบทบาทในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ ในพื้นที่ที่พวกเขาเนี่ยอาศัยอยู่ และก็เป็นผู้เฝ้าระวังฟูคอร์สที่ทรงพลังที่สุดของอากาเซียด้วยทำให้พวกเขาเนี่ยมักจะมีปัญหากับบรูไนโตอยู่บ่อยๆดังนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะพาทุกคนมาฟังเรื่องราวของแปดราชันผู้ปกครองและดูแลสมดุลของธรรมชาติเหล่านี้กันครับคำเตือนคลิปนี้มีการ spoil เนื้อหาโทริโกะทั้งในอนิเมะและก็มังงะนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูอนิเมะและก็มังงะเนี่ยก็สามารถไปหาดูได้ หรือว่าจะหาซื้อมังงะตรงที่ผมแปะไว้เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนอนิเมะเนี่ยก็ตอนนี้การ์ตูนคลับมีการนำกลับมาฉายใหม่ก็ไปดูได้เช่นกันครับตอนนี้ผ่านไปครึ่งเรื่องแล้วสำหรับใครที่ดูมาแล้วและก็อ่านมาแล้วนะครับและพร้อมที่จะฟังเนื้อหาของผมเนี่ยก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับตอนนี้ก็ไปชมกันเลย ราชันมังกรสิ่งมีชีวิตจากเผ่าพันธุ์เดโรอุสผู้ปกครอง area ที่หนึ่ง ราชันมังกรเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตจากเผ่าพันธุ์มังกรเดโรอุสครับว่ากันว่าเขาเนี่ยเป็นเดโรอุสตัวสุดท้ายของเผ่าพันธุ์และก็ว่าได้เพราะว่านอกจากเขาแล้วก็ไม่มีใครปรากฏตัวออกมาเลยครับนอกจากจะเป็นตัวสุดท้ายของเผ่าพันธุ์เนี่ยตัวของเขาเองก็ยังไม่มีชื่ออีกด้วยดังนั้นผมจะเรียกเขาว่าเดโรอุสตามชื่อเผ่าพันธุ์ของเขาแล้วกันโดยเดโรอุสเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามครับและก็อนิเมะตอนที่ห้าสิบหกซึ่งก็เป็นคนละตัวกับที่เป็นราชันมังกรนะครับเพราะว่าราชันมังกรจะออกอีกทีตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบสามแต่การกล่าวถึงในช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ว่าโคมัตสึเนี่ยไปขอให้เมลตีมีดให้ซึ่งเมลก็ได้ใช้เขี้ยวของเดโรอุสในการสร้างมีดให้กับโคมัตสึโดยเจ้าตัวเดโรอุสเนี่ยเป็นมังกรที่มีขนาดมหึมาครับและก็เป็นมังกรที่มีฟันเดียวความยาวของลำตัวมันเนี่ยยาวได้ถึง สี่พัน เมตรหนักกว่า แปดสิบ ล้านตันครับและคาดว่ามีอายุยาวนานมากกว่า หนึ่งหมื่น ปีทำให้มันเนี่ยถูกจัดเป็นหนึ่งในราชันที่ทรงพลังที่สุดของเรื่องและแม้ว่าเดโรอุสเนี่ยจะมีเขี้ยวเดียวแต่ความแข็งแกร่งของเขี้ยวของเขาเนี่ยก็แทบจะไม่มีสิ่งใดสามารถตัดขาดหรือว่าแปรรูปได้มีเพียงประกายดาวแห่งเมลเท่านั้นที่สามารถนำมาขัดและสร้างเป็นอาวุธจากเขี้ยวเขี้ยวเดียวนี้โดยเดโรอุสเนี่ยครอบครองพื้นที่ area ที่หนึ่งซึ่งเป็นบริเวณที่มีน้ำยาฟื้นฟูซ่อนอยู่ครับว่ากันว่าน้ำยาฟื้นฟูนี่เนี่ยเป็นส่วนผสมสำคัญของฟูคอสอาคาเชียครับแต่ถึงกระนั้นเนี่ยก็ไม่มีการอธิบายครับว่าน้ำยาฟื้นฟูกับเดโรอุสเนี่ยมีความเกี่ยวพันกันอย่างไรแต่ตัวของเดโรอุสเนี่ยจะมีความดุร้ายมากๆและก็หวงถิ่นสุดๆครับมันพร้อมจะโจมตีทุกคนที่เข้ามายังถิ่นของมันโดยพลังที่น่ากลัวของเดโรอุสก็คือเลเซอร์ความอยากอาหารครับที่เกิดจากการรวมพลังงานความหิวจากลิ้นจำนวนมากในปากและใช้เวลาในการชาร์จอย่างเต็มที่ก่อนจะยิงออกไปแม้ว่าจะมีการชาร์จที่ยาวนานมากๆนะครับแต่ก็แลกมาด้วยพลังทำลายล้างที่สูงจนสามารถยิงทะลุออกอวกาศและทำลายวัตถุทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์ดาวแคระหรือแม้กระทั่งดาวหางบากาบาราชาวานที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่ของราชันเนี่ยถ้าหากว่าถูกโจมตีด้วยเลเซอร์นี้ก็ไม่สามารถรอดไปได้ครับซึ่งในศึกใหญ่ในการต่อสู้กับอาคาเซียเดโรอุสเนี่ยก็ได้ใช้สิ่งนี้ต่อสู้กับอาคาเซียด้วยนอกจากนี้เนี่ยเดโรอุสเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการรับรู้สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป เหมือนกับราชันตนอื่นๆครับและที่เด่นอีกอันก็คือพลังในการฟื้นฟูระดับสูงครับที่แทบจะสูงที่สุดในหมู่ของราชันเลยก็ว่าได้ถึงขั้นที่ว่ามีที่ทำจากเขี้ยวของเขาเนี่ยยังมีเอฟเฟกต์ในการช่วยรักษาสุขภาพหรืออาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าในการต่อสู้กับอากาเชียเนี่ยเดรูทก็โดนอากาเชียเนี่ยยำสเลครับจนเขาเนี่ยพ่ายแพ้และบาดเจ็บสาหัสหนักสุดท้ายหลังจากที่ได้รับการรักษาจากเซนเตอร์ก็มีข่าวว่าเขาเนี่ยสละตำแหน่งราชันหลังจากจบศึกครับ ราชันหมาป่ากินเนสราชันจากเผ่าพันธุ์แบทเทิลวูฟผู้ปกครอง area ที่สอง กินเนสเนี่ยเป็นราชันหมาป่าเผ่าแบทเทิลวูฟครับที่ปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในมังงะตอนที่ สามร้อยสี่สิบสอง ครับโดยลักษณะของกินเนสเนี่ยเป็นหมาป่าตัวสีน้ำเงินสูง ห้าสิบห้า เมตรหนัก สองหมื่น ตันและก็มีความยากสูงถึง หกพันห้าร้อยห้าสิบ ครับแม้รูปร่างของกินเนสเนี่ยจะเป็นหมาป่าครับแต่ว่ากินเนสกลับมีอุ้งเท้าเหมือนกับมือของมนุษย์ถ้าหากว่าจะทำมีหมายกนิ้วโป้งเนี่ยกินเนสทำได้เลยครับและเมื่อเทียบกับราชันตัวอื่นแล้วกินเนสเนี่ยก็น่าจะเป็นสัตว์ร้ายที่น่าจะมีความเมตตาและก็ใจดีกว่าสัตว์ร้ายตัวอื่นเยอะเลยครับเพราะว่ากินเนสเนี่ยเป็นคนที่เก็บจิโร่มาเลี้ยงว่ากันว่ากินเนสเนี่ยเสียฟันบางส่วนไปจากการดูแลจิโร่นี่แหละครับเพราะว่าโดนจิโร่ต่อยระหว่างการต่อสู้ก่อนที่ฟันที่หายไปของกินเนสเนี่ยจะกลายไปเป็นอาวุธของจิโร่ภายหลังครับกินเนสเนี่ยไม่ชอบการต่อสู้กับใครครับหากไม่จำเป็นเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยจะส่งลูกน้องหรือว่ามือขวาเนี่ยไปจัดการมากกว่าแต่ไม่ใช่ส่งไปเฉยๆนะครับเขาจะแอบตามไปดูด้วยแบบไม่ให้ใครรู้แต่ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกน้องก็จะเข้าไปช่วยทันทีครับแต่ถ้าหากว่าเกิดการต่อสู้ขึ้นจริงๆเนี่ยกินเนสจะเป็นคู่ต่อสู้ที่สุขุมมากอ่านเกมว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะมาไม้ไหนจากความสามารถในการรับมูที่ขี้โม้สุดๆครับที่สามารถมองเห็นอนาคตได้เลยในการต่อสู้หรือว่าการล่าอาหารเนี่ยกินเนสจะไม่ใช้อารมณ์หรือว่าความแค้นในการจัดการคู่ต่อสู้ครับถ้าหากว่าหิวขึ้นมาเนี่ยก็จะล่าเพราะว่าความหิวเท่านั้นไม่มีการล่าเพราะความสนุกหรือว่าความเครียดแค้นแต่อย่างใดโดยกินเนสเนี่ยสามารถรับรู้ได้ว่าใครเป็นคนดีหรือไม่ดีครับถ้าหากว่ากินเนสเป็นพันธมิตรแล้วเขาก็พร้อมที่จะช่วยให้ข้อมูลที่มันจำเป็นมากๆแก่พันธมิตรตัวอย่างเช่นตอนที่เขาเนี่ยชี้ให้โทริโกะดมครับโทริโกะนี่ก็บอกว่านี่มันกลิ่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ก็คือก่อนที่จะได้สู้กับอากาเชียเนี่ยโทริโกะได้เผชิญหน้ากับกินเนสครับซึ่งกินเนสก็ให้ข้อมูลผ่านฉี่และโทริโกะเนี่ยพอสูดเข้าไปปุ๊บก็รู้ทันทีครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยความแข็งแกร่งของกินเนสเนี่ยเขาสามารถใช้เท้าที่เหมือนมือของเขาเนี่ยกระทืบสิ่งใดก็ได้ให้ตายในทีเดียวครับคือถ้าไม่ตายก็ให้มันรู้ไปครับเพราะแรงกระทืบจากเท้าของกินเนสเนี่ยมันสามารถทำให้เปลือกโลกเนี่ยบิดเบี้ยวแบบคลื่นในน้ำได้เลยครับแต่สิ่งที่น่ากลัวจริงๆของกินเนสเนี่ยคือการดมกลิ่นของเขาครับเพราะว่าการดมกลิ่นของกินเนสสามารถทำให้เหยื่อเนี่ยซีดแห้งเหมือนไม่มีวิญญาณและก็ทำให้กินเนสสามารถจัดการศัตรูได้อย่างง่ายดายแต่ถ้าหากว่ากินเนสเนี่ยไม่มีเจตนาฆ่าก็แค่อยากจะดมให้รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นใครทำอะไรเฉยๆเนี่ยก็สามารถทำได้ครับพอแค่สูดเดียวครับเขาก็สามารถรับรู้ได้ว่าคนคนนั้นเนี่ยมีเพศอะไรเคยกินอะไรมาแล้วบ้างส่วนสูงเท่าไหร่น้ำหนักมีมากแค่ไหน ดี เอ็น เอ เป็นยังไงไปจนถึงปีศาจความอยากอาหารหน้าตาเป็นยังไงครับคือพลังนี้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดแค่สิ่งมีชีวิตนะครับก้อนหินแม่น้ำลำธารก็สามารถรับรู้ผ่านพลังจมูกนี้ได้ครับคือแบบจมูกโคตรจะขี้โม้เลยลองคิดดูนะครับว่าจมูกที่ดมแล้วสามารถทำให้คนหยุดนิ่งกลายเป็นคนไม่มีวิญญาณได้เนี่ยมาเจอ combo กับการกระทืบเท้าที่สามารถทำให้เปลือกโลกกลายเป็นคลื่นน้ำเนี่ยคนที่โดนเข้าไปจะรอดหรือเปล่าแต่มันก็มีคนรอดอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนก็เถอะนั่นก็คือ last boss ของเรื่องครับที่ออกมาตบแปะราชันอสูรแบบยับยุยี่เพื่อแสดงแสงยานุภาพ ราชันอีการาชันจากสายพันธุ์อีกาจักรพรรดิผู้ปกครอง area ที่สาม ราชันอีกาเนี่ยก็เป็นราชันที่มาจากสายพันธุ์อีกาจักรพรรดิหรือว่า Emperor Crow ครับปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในมังงะตอนที่ สามร้อยสามสิบห้า ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นนกขนาดมหึมามีขนสีแดงเข้มและขนาดใหญ่โตมโหฬารมากถึง สามพัน เมตรหนักได้ถึง ยี่สิบห้า ล้านตันจะทำให้คนที่อยู่ด้านล่างของราชาอีกาเนี่ยคิดว่าตอนนี้เนี่ยค่ำแล้วและด้วยขนาดที่ใหญ่โตนี่ครับก็ทำให้ราชันอีกาเนี่ยกลายเป็นผู้ครองท้องฟ้าที่แท้จริงและก็มีความยากมากถึง หกพัน ประวัติย้อนหลังของราชันอีกาเนี่ยไม่มีการเล่าถึงมากนะครับแต่มีเรื่องราวว่าเขาเนี่ยมีพิษที่ร้ายแรงที่จะแพร่กระจายเมื่อมีการสยายปีกและหากว่าใครอยู่ใต้เงาบินของมันก็จะสูญเสียสติสัมปชัญญะและก็ตายในที่สุดครับซึ่งพลังที่แท้จริงของราชันอีกาเนี่ยก็คือความสามารถในการสร้างเงาในทุกที่รอบตัวครับแม้กระทั่งเหนือร่างกายของตัวเองกุญแจสำคัญในความสามารถนี้ก็คือราชันอีกาเนี่ยจะสามารถสร้างดวงอาทิตย์ขนาดจิ๋วอันทรงพลังที่ประกอบด้วยพลังงานแสงเข้มข้นไว้ที่ปากจากนั้นก็ส่องสะท้อนกับตัวของตัวเองให้เกิดเงาครับทำให้ยากมากๆที่จะรอดพ้นจากเงาของราชันอีกาและก็รอดชีวิตมาได้นอกจากนี้เนี่ยราชันอีกาก็ยังสามารถยิงพลังงานความอยากอาหารออกจากปากได้ด้วยครับแต่ดูเหมือนว่ามันจะใช้ไม่ได้ผลกับอาคาเชียและก็นีโอนี่สิซึ่งในช่วงสุดท้ายเนี่ยราชันอีกาที่ต่อสู้กับนีโอและก็โดนนีโอเนี่ยกัดกินไปบางส่วนจนบาดเจ็บสาหัสหนักครับส่วนพลังอื่นๆเนี่ยก็จะมีความสามารถในการรับรู้ความเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่ทำให้เผ่าพันธุ์ของเขาเนี่ยรอดชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ครับเพื่อมารอให้อากาเชียเนี่ยตบเล่นในช่วงท้ายแม่งผู้จะเสียราชันเลย ราชันงูจากเผ่าพันธุ์ Mother Snake ผู้ปกครอง area ที่สี่ ราชันงูเนี่ยก็มาจากเผ่าพันธุ์ Mother Snake อย่างที่บอกไปครับโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่มีการระบุว่าเป็นเพศไหนดังนั้นผมขอใช้สรรพนามของเขาว่าเขาแล้วกันเขาปรากฏตัวออกมาครั้งแรกในมังงะในตอน สามร้อยสามสิบห้า ครับลักษณะจะเป็นงูที่มีความยาว สองแสน กิโลเมตรซึ่งสามารถผ่านรอบโลกได้และก็มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านล้านตันก็คิดว่าน่าจะถูกหรือผิดอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันทำให้ความยากของราชันงูเนี่ยสูงถึง หกพันสามร้อยสิบ ได้ครับว่ากันว่าหากใครที่ได้เห็นหางหรือว่าหัวของ Mother Snake เนี่ยคนคนนั้นจะโชคดีมากๆครับจะว่างั้นก็ถูกหรือผิดดีคือเห็นหน้ามันปุ๊บก็จะโดน Mother Snake เนี่ยกินด้วยความเร็วสูงครับและความเร็วของ Mother Snake เนี่ยถูกบรรยายไว้ว่าไวเหนือแสงครับทำให้สิ่งมีชีวิตที่โดนกินเข้าไป ไม่รู้ตัวว่าโดนกินครับและความไวในการเคลื่อนที่และขนาดตัวที่ใหญ่มากๆก็ทำให้พื้นที่ที่มาเธอร์สเน็กเคลื่อนที่ผ่านเนี่ยมักจะเกิดพายุแนวนอนที่รุนแรงคือมันไม่ใช่แค่พายุก้อนเล็กๆครับแต่ก้อนโคตรใหญ่โดยปกติแล้วเนี่ยมาเธอร์สเน็กจะไม่ล่าสัตว์บนโลกครับเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถยืดตัวออกไปกินอาหารนอกโลกได้ทำให้วัตถุดิบในท้องของมาเธอร์สเน็กล้วนแล้วแต่หายากและกลายเป็น biome ขนาดใหญ่ในนั้นแต่ท้องของมาเธอร์สเน็กเนี่ยมีน้ำย่อยที่รุนแรงมากๆซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นพลังหลักของมาเธอร์สเน็กเลยก็ว่าได้มันสามารถย่อยทุกอย่างในโลกใบนี้และในจักรวาลไม่รู้ว่าขี้โม้หรือเปล่าเพราะว่ายังไปไม่ถึงภาคจักรวาลทำให้มันกลายเป็นราชันที่เด่นที่สุดเรื่องการกินอีกตัวหนึ่งครับและในการต่อสู้กับอากาเชียมาเธอร์สเน็กเนี่ยได้ใช้ท่าคุกน้ำย่อยในการกลืนนีโอเข้าไปครับและก็พันตัวเองเป็นก้อนๆแต่ในความขี้โม้ของพลังอากาเชียกับนีโอครับก็ทำให้มาเธอร์สเน็กได้เสียท่าไปพร้อมกับราชันวาน ราชันกวางจากเผ่าพันธุ์สกายเดียผู้ปกครอง area ที่ห้า ราชันกวางเนี่ยมาจากเผ่าพันธุ์สกายเดียอย่างที่บอกไปรูปร่างลักษณะของเขาเนี่ยที่จะพูดตรงๆก็คือเขาเปรียบเสมือนเกาะยักษ์เคลื่อนที่ครับปรากฏตัวมาครั้งแรกในตอนที่สามร้อยสามสิบห้าเป็นกวางที่มีแผ่นดินขนาดใหญ่บนตัวครับด้วยความสูงประมาณ หนึ่งหมื่น เมตรและก็หนักมากถึงแปดล้านล้านตันความยากอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ บนเขาและก็บนคอของสกายเดียเนี่ยมันจะเป็นระบบนิเวศที่เรียกว่าป่าแห่งอาหารครับที่นั่นเนี่ยจะมีสัตว์ร้ายระดับความยากอยู่ที่ สี่พัน ขึ้นไปซึ่งประกอบด้วยงูยักษ์เดวิลสายพันธุ์แท้ที่มีความยากมากถึง ห้าพันหนึ่งร้อย และก็อาชูราซอรัสที่มีความยากมากถึง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ และก็อื่นๆอีกมากมายอยู่บนนั้นที่รวมแล้วเนี่ยเป็นสายพันธุ์บริสุทธิ์และก็แข็งแกร่งมากๆโดยเจ้าสัตว์ร้ายทั้งหมดนี้นะครับจะมีความสามัคคีกันร่วมมือกันต่อสู้กับภัยร้ายใดๆที่ย่ำกลายเข้ามาพาพวกเขาไปเจอซึ่งที่ทำไปทั้งหมดนี้นะครับก็ไม่ใช่เพราะว่าพวกมันเนี่ยรักสงบแต่อย่างใดแต่เพราะไม่อยากให้ราชันกวางต้องโกรธเพราะถ้าหากว่าราชันกวางโกรธเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โหดร้ายมากเพราะราชันกวางเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นราชันที่ใจดีที่สุดในกลุ่มแปดราชันครับลองคิดดูนะครับว่าคนที่ใจดีใจดีแต่กลับโกรธขึ้นมานี่จะเกิดอะไรขึ้นและพลังของเขาก็จะประกอบด้วยพลังในการยิงความอยากอาหารที่รุนแรงออกมาใส่คู่ต่อสู้ในระยะไกลการสร้างมิติพิมุกที่สามารถเร่งเวลาได้ตามใจชอบซึ่งฟังดูแล้วอาจจะธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดาครับเพราะว่าพลังในการสร้างมิติพิมุกของราชันกวางเนี่ยมันสามารถเร่งเวลาเป็นร้อยล้านปีในไม่กี่วิได้แถมยังสามารถล็อกเป้าหมายแบบเฉพาะเจาะจงได้อีกด้วยซึ่งในการต่อสู้กับอาคาเชียเนี่ยราชันกวางเนี่ยได้ใช้พลังในการสร้างมิติพิมุกนี้ในการทำให้อาคาเชียเนี่ยอ่อนแอลงและก็เกือบจะตายครับก่อนจะปล่อยให้เด็กๆเนี่ยเข้าไปจัดการคือถ้าตอนนั้นอาคาเชียไม่กางมิติพิมุกไว้เนี่ยก็คงจะตายหาไปแล้วและก็คงจะวิวัฒนาการเซลล์ไม่ทันจนถูกสกายเดียเนี่ยทำให้กลายเป็นผงเวแต่สุดท้ายก็นั่นแหละครับด้วยความแบบเอ่อมันอวยหรือว่าขี้โม้อะไรสักอย่างอาคาเชียก็เลยตบแปดราชันเละ ราชันวานราชันจากเผ่าพันธุ์วานหลุมดำมูนผู้ปกครอง area ที่หก เมื่อพูดถึงราชันที่แข็งแกร่งที่สุดด้านพลังต่อสู้แล้วมูนเนี่ยคือราชันที่ทุกคนเนี่ยยกให้เป็นอันดับหนึ่งในหมู่ราชันครับคือเขาเนี่ยเป็นวานในสะพานวานหลุมดำครับปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ สาม มร้อยยี่สิบหก ครับและสาเหตุที่เขาเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นสายพันธุ์วาฬหลุมดำก็เพราะว่าเขาเนี่ยมีความสามารถในการสร้างแรงดึงดูดมหาศาลดูดทุกอย่างเข้ามาหาตัวและก็กลืนกินเข้าไปครับแม้กระทั่งแสงทำให้บริเวณที่ราชันวาฬอยู่เนี่ยมันแบบมืดสนิทเลยโดยมูลเนี่ยมีขนาดตัวที่ใหญ่มากๆโดยความสูง สองพันห้าร้อย เมตรและก็ยาวได้ถึง หนึ่งหมื่น เมตรหนัก หนึ่งจุดห้า ล้านล้านตันความยากนี่ก็สูงถึง หกพันห้าร้อยเก้าสิบ ลักษณะของมันเนี่ยคล้ายกับวาฬสีน้ำเงินที่เคลือบด้วยเปลือกแข็งตะปุ่มตะป่ำครับซึ่งเปลือกแข็งนี่เนี่ยเป็นส่วนประกอบของเศษดาวเศษอุกกาบาตที่ถูกมันเนี่ยดูดลงมากินเป็นอาหารครับก็จากการที่บอกเลยว่ามันเป็นวาฬหลุมดำที่ดูดทุกอย่างเข้าตัวแม้กระทั่งแสงสิ่งมีชีวิตเดียวที่อยู่ใต้ทะเลที่รอดจากแรงดึงดูดของวาฬมูนได้ก็คืออนาเธอร์ครับที่พยายามว่ายหนีมันด้วยความเร็วเหนือแสงตลอดเวลาและถ้าหากว่าใครก็ตามนะครับถูกราชันวาฬเนี่ยดูดเข้าไปก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยเดินทางไปยังโลกวิญญาณแบบทันทีแบบไม่ตายถ้าเทียบก็คือถูกธรณีสูบตายทั้งเป็นครับก่อนที่จะโดนเหล่าวิญญาณอาหารเนี่ยพากันลุมกระทืบเพื่อจะได้เอาร่างของเราครับนอกจากความสามารถในการสร้างแรงดึงดูดแล้วราชันวาฬเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการยิงลำแสงความอยากอาหารได้ด้วยซึ่งในศึกของอาคาเชียเนี่ยเราก็ได้เห็นร่างที่แท้จริงของราชันวาฬว่าเป็นวาฬที่มีลักษณะคล้ายกับวาฬสีน้ำเงินครับแต่ว่าตัวออกขาวๆก่อนที่ราชันวาฬเนี่ยจะได้ร่วมมือกันกับมาเธอร์สเน็กในการกลืนนีโอเพื่อให้มังกรเดรูอุสเนี่ยยิงเลเซอร์ใส่ซึ่งสุดท้ายก็ไม่ work ครับเพราะว่าความโม้ของนีโอกับอาคาเชีย ราชันลิงจากเผ่าพันธุ์บอนบูนแบบบีนาผู้ปกครองแอเรียที่เจ็ด ถ้าพูดถึงราชันที่ขี้เหงาเอาแต่ใจและก็ขี้เกียจแล้วเนี่ยแบบบีน่าคือตัวที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้มากที่สุดในหมู่แปดราชันครับเพราะว่าแบบบีน่าเนี่ยวันๆเอาแต่เล่นนอนกลางวันงานการไม่ทำสั่งลูกน้องไปทำอย่างเดียวไม่ใส่ใจพื้นที่ดูแลของตัวเองคือแบบเป็นราชันที่โคตรจะไม่เอาไหนโดยทั่วไปแล้วเนี่ยแบบมีน่าก็จะเป็นลิงเผ่าพันธุ์บอนบูนซึ่งภาษาญี่ปุ่นก็ไม่รู้ว่ามันอ่านว่ายังไงนะครับเอาเป็นว่าความสูงของเขาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรหนักได้ถึงยี่สิบห้าตันอาศัยอยู่ที่หุบเขาร้อยจีความยากของเขาเนี่ยสูงถึง หกพัน ครับแต่ว่านี้เนี่ยเป็นร่างที่เขายังไม่เอาจริงนะครับก็คือไอ้ร่างลิงเตี้ยตัวนี้นี่แหละปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่สามร้อยครับใน arc ของแพรถ้าจะเทียบกับราชันตนอื่นแล้วแบบมีน่าเนี่ยมีบทบาทเยอะมากเพราะการเก็บแพรเนี่ยต้องทำให้เขาพึงพอใจและก็น่าจะเป็นช่วงที่ตลกสุดๆครับเดิมทีแล้วเนี่ยบรรพบุรุษของแบมบิน่าพวกเขาอาศัยอยู่ใต้ต้นเบิร์ดคลายที่มีซุปแพรเนี่ยไหลออกมาครับแต่บรรพบุรุษของแบมบิน่าเนี่ยดันกินซุปแพรเนี่ยจนหมดจนทำให้อัณฑะของลิงเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นแหล่งสะสมของแพรและก็ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเดิมทีแล้วแบมบิน่าเนี่ยมีภรรยาเป็นลิงตัวเมียหน้าตาเหมือนซองเกครับและก็ชื่อแบมบิน่าเนี่ยเขาก็ได้มาจากเธอนี่แหละหลังจากภรรยาของเขาตายไปเนี่ยแบมบิน่าก็ตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้าคาดว่าเหตุการณ์นี้ก็น่าจะทำให้แบมบิน่าเนี่ยมีงานอดิเรกแปลกๆเช่นการโยนภูเขาหนักหลายล้านตันให้กระดอนบนผิวน้ำด้วยความเร็วหนึ่งมัคแบบไม่ลดลงจนเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าหุบเขากระดอนไปทั่วโลกก่อนที่มันจะเด้งรอบโลกเจ็ดวันและก็กลับมาหาแบมบิน่าด้วยลักษณะก้อนหินเล็กๆครับเพราะว่าถูกเสียดสีหรือว่าจะเป็นการนอนของแบมบิน่าเนี่ยก็อินดี้ไม่ต่างกันครับเพราะว่าแบมบิน่าเนี่ยชอบกระโดดขึ้นไปบนอวกาศและก็ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยตกลงมาโดยแรงดึงดูดของเขาร้อยจีและก็ตื่นขึ้นมาอย่างมีความสุขครับแต่ถ้าถามว่าทำไมแบมบิน่าเนี่ยไม่เล่นกับลิงตัวอื่นครับนั่นก็เพราะว่าตัวเขาเนี่ยแข็งแกร่งเกินไปจะไม่มีใครเนี่ยสามารถเล่นกับเขาได้ หรือว่าเต้นระบำลิงกับเขาได้คือเต้นปุ๊บตายห่าทันทีอ่ะทำให้แบมบีน่าเนี่ยที่เสียภรรยาไปในโคตรจะเหงาเลยขณะที่ว่าพยายามสอนวิชาเอ็นบูให้กับลูกหลานเพื่อหวังว่าจะมีใครสักคนเนี่ยมาเล่นกับเขาได้จนกระทั่งการมาถึงของพวกโทริโกะครับที่มาตามล่าแพรทำให้แบมบีน่าเนี่ยได้ใช้พลังของตัวเองเต็มที่ในการเล่นในการต่อสู้และก็การเต้นรำกับพวกโทริโกะและที่สำคัญครับได้เมียเป็นซองเกด้วยซองเกแม่งโดนเกของแท้เลยคือในช่วงการต่อสู้กับอากาเชียเนี่ยแบมบีน่าเนี่ยก็ได้ร่วมศึกกับเหล่าพันธมิตรราชันทั้งแปดด้วยนะครับซึ่งเขาก็งัดพลังอย่างเต็มพิกัดอัดใส่อากาเชียแต่สุดท้ายก็โดนอากาเชียเนี่ยกัดกินจนเหลือเพียงศีรษะและก็ลำตัวเล็กน้อยครับเกือบตายดีที่หลังจากศึกนั้นเขาได้รับการรักษาจากเซนเตอร์พร้อมกับราชันตนอื่นๆครับ ราชันม้าจากเผ่าพันธุ์เฮรักเฮราเคสผู้ปกครอง area ที่แปด ราชันม้าเนี่ยผมก็มีการเล่าไปแล้วบ้างนะครับในคลิป full course ของโทริโกะเอาจริงตอนมาเขียนสคริปต์เนี่ยก็แอบมึนๆอยู่เหมือนกันโดยเธอเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตในเผ่าพันธุ์เฮรักที่มีอายุนับหมื่นปีเจ้าตัวเนี่ยอาศัยอยู่ที่หุบเขาราชันใกล้ๆกับต้นแอร์ยักษ์ครับพร้อมกับลูกหลานเพราะว่าเธอกับลูกหลานเนี่ยต้องกินอากาศเป็นอาหารครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เธอคลอดลูกที่ต้องมีการรับอากาศอย่างมหาศาลเข้าไปแต่โชคร้ายครับทุกครั้งที่ต้นแอร์ยักษ์เนี่ยออกผลพวกบรูไนโตเนี่ยมักจะมาชิงไปก่อนทำให้เธอเนี่ยอดกินอาหารจากแอร์เนี่ยมาหลายพันปีแล้วและลูกในท้องเนี่ยก็ไม่ได้คลอดสักทีจริงๆแล้วเนี่ยเฮราเคสเนี่ยเธอแข็งแกร่งมากครับเพราะว่ามีขนาดความสูงมากถึง สองหมื่น เมตรหนักได้ถึงสองล้านล้านตันและความยาก หกพันสองร้อย แต่เธอเนี่ยมีความห่วงใยต่อสภาพแวดล้อมครับทำให้เธอเนี่ยไม่สู้กับพวกไนโตรที่มาแย่งลูกแอร์ไปเพราะในการต่อสู้เนี่ยเฮราเคสจะต้องใช้อากาศจำนวนมากถ้าหากว่าเธอเนี่ยหายใจเข้าทีนึงเนี่ยทวีปทั้งทวีปของเธอเนี่ยคงไม่มีอากาศและทุกคนก็ตายหมดรวมถึงลูกเธอด้วยทำให้เฮราเคสเนี่ยได้จะเฝ้ารอโอกาสที่จะได้กินแอร์ผลสุกที่ร่วงจากต้นจนกระทั่งการมาถึงของพวกโคมัตสึที่ปรุงแอร์ให้สุก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเราก็เลยได้เห็นพลังปอดอันมหาศาลของเฮราเคสที่ใช้ในการสูดอากาศมากกว่า ห้า ล้านล้านล้านตันในการคลอดลูกของเธอตัวล่าสุดซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เธอรู้สึกขอบคุณพวกโทริโกะมากๆแม้ว่าตอนแรกเนี่ยเธอจะไม่ค่อยชอบพวกเขามากนักนอกจากปอดที่แข็งแรงในการสูดอากาศเข้าไปแล้วเฮราเคสเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการหายใจออกเป็นอากาศแรงดันสูงครับและก็มีก๊าซพิษออกมาด้วยซึ่งความแรงนี่เนี่ยมันสามารถทำให้พื้นดินเนี่ยทะลุไปอีกฝั่งของโลกได้เลยครับนอกจากพลังในการหายใจเท้าของเธอเนี่ยก็สามารถทำให้พืชเกิดหรือตายได้อีกด้วยถ้าหากว่าวันไหนเธออารมณ์ดีเธอเหยียบไปที่ไหนเนี่ยที่นั่นก็จะอุดมสมบูรณ์มีพืชพันธุ์เติบโตแต่ถ้าหากว่าอารมณ์ร้ายเมื่อไหร่ที่นั่นก็จะแล้งไปอีก หนึ่งพัน ปีเลยครับความสามารถในการรักษาของเธอเนี่ยก็สูงไม่แพ้กันครับถ้าหากว่าร่างกายของเธอมีบาดแผลเนี่ยก็สามารถรักษาได้ทันทีหรือแม้กระทั่งเซลล์ที่แตกตัวออกไปก็สามารถสร้างตัวเองขึ้นมาได้นั่นทำให้เธอถูกเรียกว่าม้าอมตะแต่ในศึกอากาเชียเนี่ยเธอก็ถูกอากาเชียเนี่ยตีจนหัวแบะครับแม้ว่าจะไม่ตายก็บาดเจ็บสาหัสหนักทำให้เธอเนี่ยฟื้นสภาพได้ยากจนกระทั่งได้รับการรักษาจากเซนเตอร์ที่ไหลออกมาจากโลกเพื่อรักษาทุกสิ่งในบริเวณนั้น และนี่ก็คือเรื่องราวของแปดราชันจากเรื่องโทริโกครับก็เป็นยังไงกันบ้างเอาจริงข้อมูลทั้งหมดที่ผมให้มาเนี่ยมันก็เป็นการตีความของผมเองบ้างครับก็ก๊อปช่องไหนมาก็ไม่รู้นะเออไปก๊อปเข้ามาด้วยไม่มันไม่ได้ทำเองหรอกโอ้โหเหี้ยความลับบริษัทเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบและก็ขอบคุณสมาชิกนะครับที่สมัครเข้ามาตั้งสองคนเนี่ยคือไม่คิดว่าจะมีคนสมัครด้วยแต่ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำเรื่องอะไรนะครับก็สามารถ Comment บอกกันได้แต่ก็ขอบคุณผลตอบรับจากคลิปที่มันผ่านมาด้วยแม้ว่าบางคลิปที่มีการโหวตสูงจะมียอดวิวต่ำก็เถอะอยากได้คลิปแบบไหนก็ Comment มาเอาละกันผมจะพิจารณาว่ามันมีความเป็นไปได้หรือเปล่าและสำหรับใครที่อยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ยากครับแค่กด Like และก็กดแชร์คลิปนี้ก็พอใจแล้วเพราะว่าระบบอัลกอริทึมที่ผ่านทางมามันจะบอกว่าฉันคืออัลกอริทึมที่ผ่านทางมาจดจำใส่หัวแกไว้ซะและก็ดันคลิปให้กูแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ